สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ ตอนนี้ พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนองค์10 นิ้วแกะติดฐานก็เสร็จอีกองค์หนึ่งแล้วนะ องค์นี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ขั้นตอนในการทำตั้งแต่ต้นจนจบนะ เพราะว่า มันก็ เป็นองค์เดียวกันกับ องค์ที่เสร็จไปนะฮะขั้นตอนก็ขั้นตอนเดียวกันนะครับผม ขนาดก็เท่ากันทุกอย่างรูปแบบก็แบบเดียวกันนะครับ <coughs> ติดฐานนะครับ หินเขียวนะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะด้วยนะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมหรือว่า สนใจในอยากจะทำบูชา สักองค์หนึ่งก็ติดต่อมาได้นะครับทาง 0655431923 นะครับ เรามีหินให้ท่าน เลือกหลายขนาดและก็หลายชนิดนะไม่ว่าหินดำหินแดง หินเขียวหินขาว เขียวหยกจีน หรือว่าขาว หยกขาวจีนหรือว่า หินแม่น้ำโขงนะหินเขียวแม่น้ำโขงนะครับ สามารถโทรมาปรึกษาก่อนได้นะครับว่าท่าน ต้องการแบบไหน ปางอะไร หรือว่าภาพประจำวันเกิด พระอุปคุต อะไรแบบนี้ได้นะฮะโทรมาปรึกษานะถ้าท่านชอบผลงานของผมนะครับ ถ้าผ่านสายตาท่าน ถ้าท่านว่าโอเคก็ผมยินดีทำให้ครับผม ผมก็น้อมรับคำติชมทุกประการครับ จะค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะฮะ ของวันศุกร์ ที่ 19นะศุกร์ที่ 19 กุมภานะฮะตอนนี้ตอนเย็นนะ วันนี้จะรู้สึกว่ามืดครึ้มทั้งวันนะครับ ไม่ค่อยมีแดดนะ เห็นข่าวกรมอุตุบอกว่าจะมีพายุ แล้วก็ฝนลูกเห็บตก ขออย่ามาเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากฮะเพราะว่ามันเป็นพระองค์เดียวกันแบบเดียวกันนะ ขั้นตอนอาจมีไม่มากก็คือรวบรัดเป็นขั้นตอน ในการทำเสร็จเลย โพสตอนทำเสร็จเลยแล้วก็รอส่งขัดเงาอีกทีนะครับ คือมันเป็นแบบเดียวกับที่เสร็จไปองค์ข้างก่อนนะครับ คลิปก่อนนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม